น้องเหลาครับเหลาเหลา ว้าว เหลาแซลมอนกุ้งดองพี่น้องแซลมอนดองกุ้งดอง แซ่บนำกันครับ พี่น้องมา กิน ตำเหลาครับเหลาเหลา เหลาแซลมอนกุ้งดองพี่น้องแซลมอนดองกุ้งดองครับผักเฮาก็มี ผักไม้มิ้นผักกรอบเอ้าผักอะไรเขาคือว่าไม่
ไม่เอา
ไม่เอาเหรอ
อะไร
ผักกาดผักกาดกวางตุ้งผักดองเมื่อไหร่บ่
เบิร์ดเหรอค่ะ กินหมูกระทะมาขึ้นเบิร์ดเลย
เอาบ่ มาพี่น้องมา เวียนหัวแน่ละมื้อนี้วืบวืบวาบวาบอู้ มีหอยดองว่าพี่น้องเอ้ย โอ้มาเส้น
เอาสอมขึ้นไปจะดีแต่ ยุงยุง ตบหมูเลยปะเนี่ย
ห่วยมันมาตบหูกันอย่างเดียว
เพราะมันกัดมือหูไหมมันตอม
ตอมหูมันบ่ทันได้กัดเลยมาตบนี่ อืมกินเส้นก่อนนะพี่น้อง อืมสุดยอดครับ ม้วนผักกรอบเขาใส่ จุ่มน้ำยังไง อืม ได้นะ ไม่ลองกิน
อย่าถ่ายให้หนูบ้าง ไม่เอาเครื่องนี้จะเอาเครื่องนี้ โอ้ยยุง
ลองแซลมอนมันกันนะครับ ลองแซลมอนดูหน่อย อืม โอ้ เอาคำเดียวเลย ม่วนบ่ได้ อันนี้คือผัก ผักชูรสบ่หรือผักอิหยังก็เพิ่นเอิ้น
คะน้าเม็กซิโก
คะน้าเม็กซิโกว่าซั่นว่า ลวกครับ แก้ เข้มแหน่หน่อยแก้เข้ม
พี่หนูได้บนล่าง แต่ค่านี่คืนแล้ว หกบาทหกร้อย
เจ๋ง
ลงทุนไปร้อยแปดสิบ
มีหอยดองด้วย
กำไรสี่ร้อยแปดสิบซื้อนี่ไปสองร้อย
เวียนหัวแล้วพี่น้องเด้อกินยากแน่หน่อยเว้ย บ่ได้เอาขาตั้งมาพี่น้องเอ้ย ขออภัยครับ แซ่บพี่น้องแซ่บ คุยเบิ่งอย่าว่ากันนะ เป็นจั่งใด ลุยเบิ่ง อื้อหือ แซ่บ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  ลงตัวเป๊ะ เอามาพี่น้องมา อยากไปกินด้วยกันครับผม ขอตัวเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ แซ่บๆจะค่ำกันเลย ว้าบ เอ่อสวัสดีครับ